ช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะได้โอกาสพูดคุยกับหนุ่มต้าอธิวัฒน์หรือว่าเณรน๊อตจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคนั่นเองฮะเจ้าตัวเปิดใจฮะถึงรอยสักที่มีบนเรือนร่างครับผมที่สาวๆนั้นกรี๊ดกันครับว่ามีที่มาที่ไปแบบนี้ พร้อมบอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสักนั้นก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วหนักเลย จริง ๆ มันมันมาเรื่อยๆ <laughs> คือประมาณปีประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
เออ ๆ
มามาลายหนึ่ง
เออ
สองพันยี่สิบสอง มาเพิ่มสองหรือสามลาย
เออ
สองพันยี่สิบสาม มาเพิ่มมาเป็นสิบกว่าลาย
อืม
ก็คือเหมือนแบบเหมือนมันแบบติดอ่ะ
อา
ใช่เหมือนติดเข็มอะไรเงี้ย
ชื่นชอบ
ใช่ชื่นชอบแบบผมรู้สึกว่ามัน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 สวยดีมันแบบ
เออ อา
มันเท่ดีอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยแบบจัดเลยอะไรเงี้ย
เออ ตอนนี้คือมันเต็มขนาดไหนแล้วครับลูก
ตอนนี้ตรงตัวก็เต็มอยู่ครับแต่ <laughs> แต่ตรงแขนก็ประมาณนี้ประมาณแต่ยังยังไม่ออกยังไม่ออกอย่างนี้ใช่
อืม เออจริง ๆ กังวลไหมว่ามันจะกระทบกับการ กับงานแสดงไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง ๆ ถ้าถามว่าแบบกระทบไหมอะไรเงี้ยคือคือมันมันกระทบแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เออ ๆ
มันกระทบแน่นอนอยู่แล้ว ก็อาจจะมีงานแสดงน้อยลง หรือว่าอีกอีกอีกมุมหนึ่งก็คือเราอาจจะได้รับบทอีกแบบหนึ่ง
อา
ใช่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือผมชอบด้วยใช่
ชอบเออ เอาตั้งแต่คือ
ส่วนแฟนๆนั้นนะฮะชอบหนุ่มต้าในลุคไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์บอกกันได้นะครับผม